สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยในการทำนายดวงแบบแรนดอมในหัวข้อคนรักเก่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง <coughs> ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือบังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ อาจมีแรงดึงดูด มีสารจากจักรวาลที่ต้องการจะสื่อกับคุณ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้สมหวังในความรักนะคะ หลายๆคนก็เคยมีความรักทั้งที่สมหวังและผิดหวังกันมาแล้วนะคะ เรามาลองดูกันค่ะสำหรับคนรักเก่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง ถ้าฟังแล้วถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ค่ะ ใบแรกก็ได้ไพ่ The Tower เลยนะคะ ใบที่สองอัศวินเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ สิบเหรียญ เจ็ดถ้วย สามเหรียญ เจ็ดเหรียญ จริงๆแล้วเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่เลยค่ะ เพราะว่าไพ่ดาบไพ่อุปสรรคก็ไม่มีขึ้นมาเลย เป็นไพ่เหรียญแล้วก็ไพ่ถ้วยนะคะ ไพ่ไม้เท้า ซึ่งหมายถึงความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ตัวตนของคุณ ราชินีถ้วย สี่ไม้เท้า ความสุข ความสมหวัง เก้าไม้เท้า สิ่งที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจเขา หกถ้วย ความสุขนะคะ คนรักเก่ากลับคืนมา หนึ่งถ้วย การแสดงถึงความรัก เมจิเชียน สิ่งที่เขายังเฝ้าคิดถึงคุณอยู่ สิบไม้เท้า ความสุข ความสมบูรณ์ ทำบาลานซ์ การระลึกนึกถึงความผูกพันสายใยที่มีต่อกันมา ติ้ง ความแข็งแกร่งนะคะ คนรักเก่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ Tower ตั้งแต่มันมีเหตุการณ์ในวันนั้นที่ทำให้เขาต้องเดินจากคุณไป แต่ ในความคิดของเขา เขาคิดเสมอว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คือโลกของเขานะคะ เจ็ดถ้วย ความสุข ความสบายใจ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขามีความรู้สึกว่าเขาเข้ากับคุณได้ เวลาที่เขาอยู่กับคุณ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวความสุขนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถที่จะมีอะไรมาทดแทนความรักที่เขาและคุณมีต่อกันได้เลย ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาได้จากคุณไปไกลแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้เขาอาจจะมีคนอื่นแล้ว แต่มันไม่มีใครแทนที่ในใจคุณได้ เขายังคงรักและคิดถึงคุณอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เขาอยู่แบบโดดเดี่ยว หรือว่าเขาอยู่แบบเหงาๆคนเดียว เขามักจะรำลึกและนึกถึงความรักความผูกพันที่คุณและเขาเคยมีต่อกัน นะคะเขาเองอาจจะเคยผิดพลาดเพราะความเจ้าชู้เขาเองที่อาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนใจหรือเป็นคนที่เดินออกไปจากชีวิตของคุณเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแล้วก็พอมีอะไรที่มากระทบกระเทือนหรือว่ามาทำให้เขาเนี่ยต้องหวั่นไหวก็จะทำให้เขาเป็นฝ่ายที่เดินออกไปจากเราเพราะความคิดหรืออารมณ์ชั่ววูบนั่นเองนะคะ มันจึงทำให้เป็นบาดแผลใหญ่ในใจของเขาลองมาดูพลังงานในตัวเขาและตัวคุณกันนะคะว่าคนรักเก่าเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง Wheel of Fortune เขาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขาคุณคือผู้หญิงที่เขารักมากแล้วก็ทนุถนอมมากสี่ถ้วยนะคะสี่ไม้เท้าและในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เคยมองว่าคุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วยใครที่เปิดผ่านมาเจอคลิปนี้ลองถามใจคุณดูนะคะว่ามันตรงไหมว่าอดีตคนรักของคุณที่จากไปเขาเคยให้คำสัญญากับคุณว่าเขาจะแต่งงานกับคุณว่าเขาจะอยู่เคียงข้างกับคุณคุณคือเจ้าสาวของเขาหรือคุณคือคนรักของเขานะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามคุณคือโลกทั้งใบของเขา เขาคือตัวแทนของความเป็นสามีหรือตัวแทนของความเป็นผู้นำ ที่เขาต้องการจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณด้วยความสุขด้วยความสบายใจอดีตที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมคุณเลยเราลองมาดูกันนะคะว่ามันด้วยเหตุผลหรือด้วยสถานการณ์อะไรที่มันทำให้เขาเนี่ยต้องเดินจากคุณไปและเปลี่ยนสถานะจากคนรักเนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องดูแล้วห่างเหินกันนะคะ เรามาดูตัวแปรตัวนั้นกันว่าอะไรที่เป็นตัวทำลาย ความรักของคุณและเขา ทำให้เขาเป็นแค่สถานะคนรักเก่า เพราะความทะเยอทะยานอยาก เจ็ดเหรียญนะคะเพราะความที่เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะประกอบกับตัวเขาเองอ่ะเป็นเป็นชายหนุ่มรูปงามเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าบ้างานลุยงานนะคะมีชื่อเสียงใครเห็นใครก็ชอบ ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าระยะทางมันห่างกับคุณมากมันเลยทำให้เขาเนี่ยเกิดช่องว่างที่ได้ไปเจอคนอื่นไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเมื่อมันเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วเขาเกิดไปตกหลุมผู้หญิงคนอื่นในสายงานหรือในที่ทำงานของเขานะคะมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินกลับมาหาคุณได้อีก เขาเองมืดแปดด้าน ตัวเขาเองเนี่ยไม่มีทางออกนะคะ ที่จะเดินกลับมาหาคุณได้ มันเลยต้องจบ แต่ในสิ่งที่จบมันเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันตายสำหรับเขา แม้ว่าตัวเขาอ่ะจะจะกลับมาหาคุณแค่ไหน เขากลับมาไม่ได้ก็จริง แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนใจ และลดค่าของคุณไปได้เลย เพราะคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา ในวันที่ฝันสลาย ในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลง ในวันที่มันไม่มีคุณแล้ว แต่ความสุขมันยังอยู่ในหัวใจเขา เขาไม่เคยลืมคุณเลย เขายังนึกถึงวันเวลาที่งดงามที่มันอยู่ในใจเขาเสมอมาและตลอดไป แม้ว่าเขาจะได้เปลี่ยนสถานะจากคนรักของคุณกลายเป็นคนรักเก่า แต่ ตัวเขาเองไม่เคยคิดว่าจะลืมคุณได้เลย เขายังคิดเสมอว่าคุณคือที่หนึ่งในใจเขา แม้ว่าความสัมพันธ์ทั้งหมดเนี่ยมันจะแตกมันจะร้าวไปแล้ว แต่ความรู้สึกที่ยังคงมีอยู่และไม่มีวันตาย แม้ว่าจะจากกันไป แม้ว่าจะจบสิ้นกันไป คุณก็ยังเป็นคนที่อยู่ในใจ เป็นที่หนึ่งและเป็นหนึ่งเดียว เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหรือว่าจะเป็นหนึ่งไม้เท้าก็ตาม Empress คุณคือคนที่นั่งอยู่ในหัวใจเขานะคะ คนที่ให้ความสุข ความสดใส ให้แสงสว่างกับชีวิตเขา ให้ความร่าเริงกับเขา ทุกวันนี้เขาได้แต่อธิษฐาน เขาได้แต่อ้อนวอนขออโหสิกรรมกับคุณ ขอให้คุณยกโทษในสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดไป แล้วไม่สามารถจะกลับมาแก้ไขได้ แต่เขาไม่เคยลืมคุณ เขายังคงรักคุณอยู่เสมอ ก็ขอให้กำลังใจสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว แล้วมันก็โดนใจตรงกับความรู้สึกของตัวเอง อยากบอกว่าถึงแม้ว่าเขาและคุณจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ความรักมันไม่ได้สูญหายไปไหน เขาเองก็ยังรักคุณ อย่างที่คุณเองก็รักเขา และเขาเองก็ไม่เคยลืมคุณ เหมือนอย่างที่คุณก็ไม่เคยลืมเขา ต่อให้เขาจะมีครอบครัวใหม่หรือมีคนอื่น แต่คุณคือผู้หญิงคนเดียวที่นั่งอยู่ในหัวใจเขาตราบเท่านิจนิรันดร์ ขอให้ความรักของคุณเป็นพลังบวก เป็นความสุขที่มันอยู่ลึกๆในจิตใจ ขอให้คุณสมหวังกับความรักที่คุณตั้งใจ แม้ว่าจะไม่ใช่คนรักเก่า แต่ก็ให้คุณดีใจว่าอย่างน้อยก็มีอีกหนึ่งคนที่เคยรักคุณ แม้ว่าวันนี้เขาจะเป็นเพียงแค่คนรักเก่าของคุณ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่เสมอเช่นกัน สำหรับใครที่ชมแล้วถูกใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์แม่หมอมาได้นะคะ